ไปครับ ถอยรถคันนี้ออกหน่อย ถอยรถคันนี้ออกมาใกล้ๆ หน่อย ถอยรถ
เมื่อเช้าลมมันแรง ช่วงจะเที่ยงอะลมแรงมากเลย แต่ควบคุมได้แล้วแหละ เพราะว่าตรงนี้ไม่น่าจะมีปัญหาแล้ว ครับ เมื่อเช้านี่เราก็ตกใจ ว่าน่าจะควบคุมได้อยู่ เพราะว่ารถดับเพลิงเรามาจากท้อง
ฝั่งนี้ทำอะไรเนี่ย มันทับเนี่ยวะ จับนะ คือจับมือโผล่เลยวะ
เนี่ย ไฟใต้ดินนะ
นี่นะ ไหม้อยู่นะ
ไฟใต้ดิน
แล้วมันเอาแห้งดังเลยนะ
ห่างแรงดันมาจากการด้วย
มาสู้ห่างแรงมาได้ ในการที่จะเข้าทำงาน ต้องรอให้เปลวไฟมันลดลงก่อนแล้วก็ไปเจอเชื้อเพลิงที่บางๆแล้วค่อยเข้าไปทำการทางเจ้าที่ไฟป่าเราแล้วก็ ราษฎรอาสาไฟพวกเราเห็นทุกวันนี้นะครับ ซึ่งสิ่งที่จะฝากนะครับกับพวกเรานี่ก็คือในเรื่องของการเข้าไปดับไฟนะก็คือผู้นำแล้วก็ร่วมกับ ทางหัวหน้าอุทยานนะครับที่เราจัดกำลังของพวกเราเป็นชุดเป็นชุดเราเข้าควบคุม สถานการณ์ไฟป่าที่ภูเรือนะครับหลังจากที่ว่าเกิดไฟไหม้ในบริเวณอุทยานภูเรือเมื่อ2 วันที่ผ่านมานะครับทางสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่8นะครับ โดยผู้อำนวยการสำนักนะครับก็ได้ระดมเจ้าหน้าที่ สถานีไฟป่าในพื้นที่สำนัก8นะครับมาร่วมกันบูรณาการร่วมกับอุทยานแห่งชาติภูเรือนะครับซึ่งผลจากการปฏิบัติงานที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ2 วันเราก็สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์แล้วก็ระงับดับไฟป่าได้ทุกจุดนะครับในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติภูเรือนะครับ
พื้นที่ความเสียหายตอนนี้เป็นไงบ้าง
พื้นที่ความเสียหายตอนนี้ณวันนี้นะครับหลังจากที่เราได้ระงับดับไฟป่าทุกจุดที่จะไม่ให้ลุกลามเข้าพื้นที่ป่าก็คงวันนี้ก็คงจะต้องให้เจ้าที่สำรวจนะครับว่าพื้นที่เสียหายจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ขอรับจากการประมาณนี้ประเมินสถานการณ์นี่ก็ขอให้เป็นตัวเลขที่แน่นอนนะครับให้ทาง หัวหน้าสถานีไฟป่าภูเรือร่วมกับทางอุทยานได้เข้าประเมินพื้นที่นะครับแต่จากที่การได้ลงพื้นที่เมื่อวานนะครับจากการความเสียหายนะครับก็คือในสภาพของต้นไม้ใหญ่หรือว่าความเสียหายโดยทั่วๆไปนะครับผมก็คิดว่าก็คงน่าจะเป็นการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงพื้นล่างนะครับแล้วก็ สิ่งที่มีความเสียหายก็คงจะเป็นที่ไฟได้ลุกลามเข้ามาที่บริเวณร้านค้าซึ่งก็ความเสียหายก็ไม่ได้มากมายอะไรก็วันนี้ทางอุทยานนะครับได้ส่งเจ้าที่เข้าทำการปรับปรุงเพื่อให้เข้าสู่สภาพเดิมเพื่อจะให้ทางผู้ประกอบการและร้านค้าได้ดำเนินกิจการในการที่จะ สนับสนุนการท่องเที่ยวในพื้นที่อุทยานให้ กลับคงสู่สภาพเดิมให้เร็วที่สุดนะครับ
ครับการป้องกันแก้ไขในระยะยาวเป็นไงบ้างครับ
การป้องกันแก้ไขในห้วงต่อไปเนี่ยซึ่งสถานการณ์ในปีนี้ทุกท่านก็คงจะทราบกันอยู่แล้วว่าเนื่องจากเกิดฤดูแล้งต่อเนื่องกันยาวนานแล้วก็ ปริมาณเชื้อเพลิงที่มีความสะสม ในหลายๆจุดเนี่ยก็คือเราจะต้องมีการเฝ้าระวังพื้นที่โดยทางอุทยานโดยทางเจ้าที่ไฟป่าและก็จะขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับร่วมกับทางปกครองในท้องที่ทางท่านนายอำเภอได้ช่วย ประกาศและก็แจ้งให้ประชาชนในพื้นที่ที่จะเข้ามาในบริเวณ อุทยานแห่งชาติภูเรือเนี่ยได้ช่วยกันระมัดระวังแล้วก็ขอความร่วมมือกันนะครับว่าก็อย่า จุดไฟหรือว่าทำกิจกรรมใดๆในพื้นที่อุทยานที่จะก่อให้เกิดไฟลุกลามขึ้นมานะครับตลอดจนพี่น้องประชาชนที่ ประกอบอาชีพที่ใกล้ๆหรือในพื้นที่ติดต่อกับอุทยานและการ กิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ขอให้มีความระมัดระวังแล้วก็ ที่จะเป็นสาเหตุทำให้เกิดไฟไหม้ป่าเกิดขึ้นนะครับ